สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะฮะศุกร์ 25 มกราคมก็วันสุดท้ายสำหรับการรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผ่านไปแล้วนะครับวันนี้วันที่
ครับ
5 แล้วนะครับ4 วันแรกนั้นมี 18 ท่านนะฮะวันนี้วันเดียวเพิ่มเข้ามาอีก 7 ใช่ไหมฮะเป็น
อืม
อืม
25 ท่านนะฮะ
ครับ
ทั้งหมด 25 ท่านในวันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่หมายเลขที่ 19 ที่มานะครับก็ได้แก่นายสุขุมวงประสิทธิ์นะครับจากพรรคยางพาราไทยครับนี่เดินทางมาสมัครเป็นคนแรกของวันนี้นะครับ 9:11 น.ได้หมายเลข 19 ไปนะครับ
ครับ
มีนโยบายจะเปลี่ยนกรุงเทพเป็นเมืองกตัญญู
อืม
แก้ปัญหายาเสพติดสร้างงานสร้างอาชีพนะครับตอนเที่ยง 15 นาทีผู้สมัครคนที่ 2 ของวันนี้และได้หมายเลข 20 ก็คือนายกฤษสุริยผลผู้สมัครอิสระนะครับคุณกฤษเนี่ยบอกว่าคือความจริงมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วมาตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ
อืม
ครับ
แต่ว่า เงินค่าสมัครไม่พอ
อ้าว
ก็เลยแล้วมาทำไม
อ๋อ
มาตั้งแต่วันแรกแต่เงินค่าสมัครไม่พอก็เลยกลับไป
ครับ
มาวันนี้เตรียมมาเต็มที่นะฮะเหรียญฮะ
อืม
โอ้โหหมายเลข 20นี่ฮะ
นี่
มีทั้งเหรียญมีทั้งธนบัตรใบละ20นะฮะ
อืม
ใบละ500นะครับก็เตรียมมานะฮะ นี่หมายเลข20นะหมายเลข21ตอนบ่ายโมง15 นาทีนะครับนางธรณีฤทธีธรรมรงค์นะครับในนามอิสระครับ
ครับ ครับ
ก็มาในชุดสีขาวพร้อมเครื่องประดับทั้งร่างกายนะฮะแล้วก็ทำมือคล้ายกับการบูชาศาสนาพร้อมกับเด็ก3คนประกาศนโยบายจัดตั้งสภาราษฎรร่วมรัฐทุกเขตในกรุงเทพมหานครนี่โอ้โหดูสิฮะ
โอ้โหนี่เลยฮะ
จัดเต็มเลย
จัดเต็มแบบนี้เลย
ครับ
จัดเต็มแบบนี้นะฮะ
อยากฟังเสียงคนนี้จังเลยอ่ะวัน
เดี๋ยวสรุปก่อน
เออ
นี่ฮะนี่คือหมายเลข21นะฮะ
ครับ
แล้วก็หมายเลข22มาบ่าย2โมงนะครับนายสุภชัยเกษมวงศ์
ครับ
ในนามอิสระนะครับก็มาสมัครนะครับก็บอกว่า ตั้งใจมาสมัครตั้งแต่สมัยที่แล้วแล้วนะฮะเพราะว่าตกงานแต่ตอนนี้มีงานทำแล้วนะครับก็ทำให้มีความพร้อมมากขึ้นนะครับนี่ฮะแล้วก็หมายเลข23นะครับนางสาวระวิวรรณสุทธิวีระสันหมายเลข24นายวิทยาจังกอบวัฒนานี่คุณนะฮะ
เคยมาแล้วเนี่ย
หมายเลข25พันตำรวจเอกขจรศักดิ์โกสโยธิน
ครับ โอ
นะครับ
อืม้
ทั้งหมด25หมายเลข
นี่ เรา
ครับ
ใส่ภาพผิดไปนะฮะ
อ๋อเลยฮะ
คุณคนนี้คือคุณวิทยาจังกอบวัฒนานะฮะคนเนี้ย
อืม
ต้องเป็นคนนี้ต้องคือคนที่24แล้วภาพของคนที่24เนี่ยต้องมาคือพันตำรวจเอกขจรศักดิ์ อันนี้ภาพสลับกันเล็กน้อย
ครับ
นะเพราะว่าวิทยาจังกอบวัฒนาเนี่ยเขาไม่ใช่มาครั้งแรกเคยมาหลายครั้งแล้ว
ลองทดสอบไหวพริบดู
แล้วนี่เลยที่เป็นสีสันที่ฮือฮามากคือเมื่อสักครู่เบอร์21คนนี้ฮะ
นี่เหรอคุณจงชอบเหลือเกินนะเนี่ย
มีเสียงเขามีนโยบายเนี่ยลองฟังดูนะฮะ
มา
ไม่มีป้ายหาเสียงค่ะ แล้วไม่มีใครเป็นใหญ่กว่าราษฎร เราจะปลดแอกจากนักการเมืองค่ะ จะยุบหมดเลยค่ะ แล้วก็การเดินทางโดยเครื่องบิน ไม่ว่าทั้งในและนอกประเทศเรายุบหมดเลยค่ะ เราไม่ให้เดินทาง
โอ้โห
นี่
แค่นี้
ไม่มีป้ายหา
ห้ามเดินทางโดยเครื่องบินไง <laughs> คุณ
ทำไม
จะเปิดให้คุณกนกฟัง
อ๋อ
คงจะชอบ
ทำไมฮะทำไมเหตุผล
ไม่รู้เลยผมฟังแค่นี้แหละผมก็เลยงงเอ๊ะทำไมต้องห้ามเดินทางโดยเครื่องบิน
เลยฮะ
ทั้งในและนอกประเทศด้วย
เขาบอกว่าชุดที่เขาแต่งมาวันนี้นะฮะไม่มีคอนเซ็ปต์ แต่ว่ามันเป็นบัญชาจากพระแม่ธรณีแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมสั่งให้ใส่ชุดนี้มานะฮะอย่าทำเป็นเล่นไป
อืมใช่ ไหนขอจำเบอร์อีกสักนิดนึงเบอร์เลยนะฮะ21
21
เบอร์21นะฮะ
เสียดายไม่มีคุณลีน่าจังมาแย่งคะแนนเพราะว่า กลุ่มเป้าหมายเนี่ยคล้ายๆกัน
อ๋อ
ครั้งนี้ไม่มีคนมาช่วยตัดคะแนนแล้วนะ
นะฮะแล้วก็หลังจากที่ครบทั้งวันนี้แล้วนะครับ
ครับ
ทางกกต.กทมเนี่ยนะฮะก็จะใช้เวลา1สัปดาห์นะครับในการที่จะตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ จะประกาศผู้มีสิทธิ์รับเลือกตั้งวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะฮะส่วนรายชื่อของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะฮะก็จะประกาศในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ซึ่งอันหลังเนี่ยเราต้องไปดูนะฮะคือหลังจากวันที่ 5 กุมภาพันธ์เราไปดูแล้วอ้าวไม่มีชื่อเรานะฮะก็ต้องไปแจ้งนะครับว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียสิทธิ์ได้นะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลงคะแนนในวันที่ 3 มีนาคมนะครับ
ครับ
ทั้งหมด 25 คนนะฮะ
ครับ วันนี้นะฮะส่วนผู้สมัครตัวเต็งนะครับที่ไปหาเสียงกันวันนี้คุณชายสุขุมพันธ์นะครับอดีตผู้ว่าวันนี้ก็ไปตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับลุยไปนี่หมายเลข 16 นะฮะพร้อมกับทีมงานไปที่
ครับ
สมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยแถวๆสาทรนะครับนี่ฮะก็เริ่มลงพื้นที่ตั้งแต่เช้าไปนั่งดื่มน้ำชาร่วมกับคนไทยเชื้อสายจีนนะครับทักทายผู้สูงอายุที่กำลังออกกำลังกายบริเวณสวนสุขภาพ แล้วก็ขึ้นเวทีนำเต้นแอโรบิกด้วยนะฮะ แนะนำตัวนะครับแล้วก็ขอโอกาสทำงานเป็นผู้ว่าอีกหนึ่งสมัย แล้วคุณชายก็เดินทางต่อไปที่ตลาดเช้ากิตินะครับที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันนะครับไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลเจ้าปึงเถากงนะครับเซนหลุย
ครับ
แล้วก็ลงพื้นที่แวะทักทายพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนนะครับก็เดินชิม ปาท่องโก๋ด้วย
อืม
สอบถามวิธีการทำด้วยนะครับแวะร้านกาแฟรับประทานไข่ลวกที่พ่อค้านำมามอบให้นะครับ แล้วก็เมื่อคุณชายสุขุมพันธ์รับประทานไข่ลวกเสร็จก็เต้น footwork เพื่อแสดงความฟิตให้กับนักข่าวดูด้วยนี่นะฮะ
อืม
นี่ แล้วก็มาสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้พบเห็นในบริเวณนั้นนะครับ
ครับ
นี่ฮะแล้วก็ขณะเดียวกัน พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ไป วันนี้ออกมาพูดแล้วฮะ <coughs> เรื่องของ ชูนโยบายนั่งเรือฟรี
อืม
นะฮะแล้วก็รถเมล์ฟรีนั่งเรือฟรีนี่
อืม
คุณพงศพัฒน์บอกนะครับว่า มีนโยบายพัฒนาเรือในคลองแสนแสบที่ปัจจุบันมีท่าเรือ 27 ท่าเรือ 72 ลำ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ใช้เป็นนักศึกษานะครับคนทำงานเสียค่าโดยสารเฉลี่ยคนละ 20 บาทต่อเที่ยวจึงมีนโยบายให้บริการเรือโดยสารคลองแสนแสบฟรีแก่ประชาชนนะครับโดยให้บริษัทที่ชนะประมูลมาเดินเรือแต่ต้องปรับปรุงคุณภาพเรือนะครับส่วนนโยบายรถเมล์ฟรีเรือฟรีไม่ใช่การสัญญาว่าจะให้แต่เป็นนโยบายการทำงานซึ่งเชื่อมโยงกับนโยบายรัฐบาลอยู่แล้วคาดว่าทั้งนโยบายรถเมล์ฟรีเรือฟรีรถแอร์10 บาทรถ BTS 20 บาทตลอดสายจะใช้งบประมาณ 9,000 ล้านบาทต่อปีซึ่งเป็นงบประมาณที่กทมมีเพียงพออยู่แล้วนะครับ ตกลงรถแอร์10 บาทแล้วนะฮะ
อืม
วันแรกเหมือนกับบอกว่ารถฟรีหมด
ฟรีหมด
ใช่ไหมฮะ
เออ
แต่ตอนนี้ฉะนั้นก็สรุปก็คือรถเมล์ฟรี
นี่นะฮะ
ครับ
เรือคลองแสนแสบฟรีเรือข้ามฟากฟรี
ครับ
อืม
รถแอร์10 บาท BTS 20 บาทตลอดสายนะฮะ
อ่า
ครับ
นี่นะฮะ
นี่วันนี้เขาไปที่ท่าเรือคลองแสนแสบอะนะฮะแล้วก็ไปนั่งเรือไปขึ้นท่าที่ประสานมิตรเข้าไปที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะฮะไปหาเสียงกับนักศึกษาเสร็จแล้วขากลับก็นั่งเรือคลองแสนแสบเนี่ยกลับไปขึ้นท่าที่ประตูน้ำเห็นบอกว่าระหว่างที่อยู่บนเรือเนี่ยนะฮะก็ไปยืนโหนเรือกับประชาชนที่โดยสารเรือ
ครับ อืมอืม อืม ครับ อืม
แล้วเวลาคนจะขึ้นก็ช่วยพยุงขึ้นท่าคนจะลงก็พยุงลงเรือ แล้วก็
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ ไปพบกับ เรือหาเสียงของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทซ่งก็นั่งเรือโดยสารหาเสียงด้วย
อ๋อึ อืม
แล้วก็นำเรือเนี่ยมาจอดเทียบข้างกันแล้วก็จับไม้จับมือกันอย่างที่เห็นนี่นะฮะ
นี่
นี่ฮะ
แล้วก็ตอนเย็นของคุณพงศพัฒน์
ครับ
จากพรรคเพื่อไทยนะฮะก็มีเวทีอยู่ที่วงเวียนใหญ่ในขณะที่คุณชายสุขุมพันธ์และประชาธิปัตย์มีเวทีอยู่ที่ลานคนเมือง
อืม
นะฮะ
แล้วก็วันนี้คุณประพันธ์ เนโกวิทนะครับกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งนะครับได้พูดถึงการเผยแพร่โพล
ครับ
ซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากนะว่าโพลเนี่ยทำไปทำมาจะกลายเป็นเครื่องมือให้กับผู้สมัครหรือเปล่า
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่าคุณประพันธ์ก็บอกนะครับว่าตามกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยนะครับหรือว่าเลือกตั้งผู้ว่าไม่มีข้อห้ามการทำโพลและระยะเวลาการเผยแพร่เหมือนกับการเลือกตั้งสสที่ก็ห้ามเผยแพร่โพลก่อนเลือกตั้ง7วันอันนี้ไม่ห้ามนะฮะอันนี้ไม่ห้ามทำได้ยันวันที่2เลย2มีนานะครับยอมรับว่าทำให้เกิดการชี้นำครับคุณประพันธ์บอกนะฮะทำให้เกิดการชี้นำได้เปรียบเสียเปรียบโดยกกต.ทำได้เพียงขอร้องให้สถาบันที่ทำสำรวจตั้งอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงและจริยธรรมวิชาชีพเช่นเดียวกับจริยธรรมของสื่อมวลชนในการนำเสนอไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือเพราะหากมีการร้องเรียนอาจเข้าข่ายความผิดมาตรา 57 วงเล็บ 5 ฐานหลอกลวงหรือชี้นำให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครได้
ครับ
นี่นะฮะ
นี่ส่วนในวันนี้นะฮะเราติดแท็ก
เรื่อง
เรื่องประชานิยม
ประชานิยม
เอาแบบตรงไปตรงมาเลยนะฮะประชานิยมก็เรื่องของการหาเสียงผู้ว่ากทมนี่แหละ
อืม
ครับ
ครับ
เราในฐานะคนกรุงเทพเนี่ยนะฮะต้องถามใจตัวเองว่าเราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจรดีขึ้นมลพิษน้อยลงขยะน้อยลงหรือเราอยากจะได้ของฟรี
ครับ อ๋อ
อยากจะแบมือขอนะฮะ เพราะว่าบางพรรคเนี่ยเขาก็หาเสียงไอ้นู่นฟรีไอ้นี่ฟรีไอ้นั่นฟรีอีกในนึงก็คือว่าถ้าเราอยากได้ของฟรีเราก็เลือกเขา
เออ
นะแต่ว่าถามใจดูก่อนว่าเราต้องการแบบไหนนะ
ครับ
บางคนก็บอกว่าเราคนกรุงเทพไม่ใช่ขอทานนะฮะ
อืม
คนกรุงเทพไม่ใช่ขอทานที่จะต้องไอ้นู่นก็ต้องฟรีไอ้นี่ก็ต้องฟรีแต่เราต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ อืม
รถไม่ติดขยะน้อยลงมลพิษน้อยลง
อืม
นะฮะ
ต้องการสวนสาธารณะ
ใช่
ที่จะไปออกกำลังกายอะไรต่างๆต้องการพื้นที่ในการค้าขาย
ใช่
ใช่ไหมฮะ ก็ว่ากันไป
นี่ถามใจท่านดูก่อนที่จะเลือกว่าเราอยากจะเป็นแบบไหน
ครับ
ครับ
นะฮะ
ประชานิยมลามมาถึงเวทีที่กรุงเทพแล้ว